ที่คุยกันหลังทำวัดนี่ก็ ในหลักการสำคัญสำคัญก็ได้พูด ไป คลุมพอสมควร นี่เราได้พูดกันมาเรื่องทานศีลภาวนา จนกระทั่งมาถึงข้อภาวนา นี่ภาวนาเรื่องการพัฒนาก็มาลงที่ว่าที่พระพุทธเจ้าเน้นสำหรับคฤหัสถ์ก็เมตตาภาวนาแต่ว่าภาวนานั้นมันก็กว้างสามารถโยงไปถึง อย่างน้อยในความหมายที่จำกัดเอาภาวนาด้านในก็คือจิตใจและปัญญา ตอนนี้เราไม่ต้องพูดถึงกายภาวนาศีลภาวนาก็เอาจิตภาวนาและปัญญาภาวนา นี้ด้านจิตใจกับด้านปัญญาเราก็ออกไปสู่สมถะวิปัสสนานะ นี่เรื่องด้านจิตใจอันหนึ่งที่สำคัญก็คือเมื่อเราพัฒนาทางด้านจิตใจไป มันก็จะมีภาวะของจิตใจอันหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องความสุขนะ ซึ่งมนุษย์เรานี่ก็เป็นยอดปรารถนาแหละ แต่นี้ความสุขในพุทธศาสนานี่ก็จะมีความหมายพิเศษที่ว่า ความสุขนั้นก็จะพัฒนาไปพร้อมกับจิตใจและปัญญาที่พัฒนาด้วย และความสุขที่มนุษย์ ได้มีเพิ่มขึ้นจากการพัฒนาชีวิตทางจิตใจและปัญญาจะเป็นความสุขที่เป็นอิสระมากขึ้น มนุษย์ในตอนต้นนี่ความสุขของเขาจะขึ้นต่อสิ่งเสพวัตถุภายนอก ถ้าเขาไม่พัฒนาภายใน ต่อไปเขาจะยิ่งขึ้นต่อวัตถุเสพภายนอกมากขึ้นตามลำดับ จนกระทั่งทั้งชีวิตและความสุขของเขานี่ ไม่สามารถมีด้วยไม่สามารถมีความสุขด้วยตนเองต้องอาศัยความสุขจากวัตถุเสพภายนอก ก็ เท่ากับหมดอิสรภาพของชีวิต แต่ในพุทธศาสนานี่ลักษณะทั่วไปก็คือว่า เมื่อพัฒนาจิตใจและปัญญาขึ้นมานี่ เราจะสามารถมีช่องทางที่ได้ความสุขเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ความสุขจากการอาศัยสิ่งเสพกลับลดน้อยลง เราขึ้นต่อสิ่งเสพน้อยลงในการที่จะมีความสุข อันนี้ก็เป็นลักษณะทั่วไปอย่างหนึ่ง ดังนั้น เรื่องความสุขก็ควรจะนำมันเน้นกันด้วย ทีนี้ขอโยงกลับไปถึงตั้งแต่ต้นที่เคยพูดเรื่องอริยสัจบอกว่า คนที่ไม่เข้าใจพุทธศาสนาชัดเจนเนี่ยพอมาเห็นหลักอริยสัจเริ่มด้วยทุกข์เนี่ยอย่างเช่นฝรั่งเราไปเปิด Encyclopedia ของฝรั่งเนี่ย ก็จะมองพุทธศาสนาว่า โอ้พุทธศาสนานี่เห็นชีวิตเป็นทุกข์มองโลกในแง่ร้ายอะไรไปทำนองนี้นะ มักจะมีความเข้าใจเนี่ยไม่ถูกต้อง อย่างน้อยเราได้ทำความเข้าใจกันแล้วว่าพุทธศาสนาพูดถึงธรรมชาติของสิ่งทั้งหลายที่เราต้องไปเกี่ยวข้อง ตามที่มันเป็นจริง นี้ตรัสทุกข์ไว้เป็นข้อแรกอันนี้เป็นจุดที่มนุษย์จะไปสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมในการดำเนินชีวิตของเขา ถ้าเขาตั้งท่าทีไม่ถูกขาดปัญญาปั๊บ มันก็จะเป็นเหตุให้ไอ้ทุกข์ที่มีอยู่ในภาวะธรรมชาติเข้ามาเป็นทุกข์ในตัวคนเลย ทีนี้พระพุทธเจ้าก็ตรัส หน้าที่ต่อทุกข์ไว้แล้ว ว่าทุกขังปริญญายังทุกข์เป็นสิ่งสำหรับกำหนดรู้ทุกข์เป็นสิ่งสำหรับปริญญา คือรู้เท่าทันรู้ตามสภาวะของมัน นั่นพูดง่ายๆก็คือทุกข์เนี่ยเป็นสิ่งสำหรับปัญญารู้ สำหรับเรารู้จักนั้นรู้เท่าทันไม่ใช่สำหรับเป็นทุกข์นะ นั้นในการศึกษาพุทธศาสนาถ้าในด้านของ ความรู้เรื่องปัญญาและก็รู้เข้าใจเท่าทันทุกข์ มันจะออกมาในรูปธรรมชาติของมันเองหรือออกมาในรูปที่มาเกี่ยวข้องกับ ชีวิตของเราที่เข้าไปสัมพันธ์กับมันก็ตามนะ แต่ว่าในแง่ของการดำเนินชีวิตหรือปฏิบัติ พอเราเริ่มปฏิบัติพุทธศาสนานี่ มันจะกลายเป็นเรื่องของความสุข นะศัพท์ในเชิงปฏิบัตินี่เป็นศัพท์ในเชิงของสุขมาก ถ้าศัพท์ในเชิงปัญญารู้นี่มีเรื่องทุกข์ เพราะว่าอันนั้นเกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติของสิ่งทั้งหลายเพราะว่าเมื่อสิ่งทั้งหลายมันไม่เที่ยงเกิดดับมันก็อยู่ในภาวะ เดิมมันไม่ได้ธรรมดามันเป็นอย่างนั้นนะ มันก็เป็นไปตามสภาวะของมัน มันก็สวนทางกับกระแสความยึดมั่นของมนุษย์ ทีนี้พอพูดถึงแนวทางของการปฏิบัติคือการเอามาใช้ ในการดำเนินชีวิตในพุทธศาสนาก็จะมีเรื่องสุขเนี่ยมากเหลือเกิน พระพุทธเจ้าตรัสเรื่องสุขไว้มากนะกระบวนการปฏิบัติ ที่เคยพูดไปแล้วเนี่ยอย่างเราบอกว่าเราปฏิบัติเพื่อให้เกิดสมาธินี่สมาธินี่ก็เป็นจุดสำคัญอันหนึ่ง คนเราจะมีสมาธิได้นี่สุขต้องเป็นตัวสำคัญ จนกระทั่งท่านบอกว่าสุขปทัฏฐานโนสมาธิสมาธิมีสุขเป็นปทัฏฐานปทัฏฐานนั่นแปลว่าเหตุใกล้คนเราจะมีสมาธิได้เมื่อจิตเป็นสุข ถ้าจิตเป็นทุกข์จิตมันก็ดิ้นรนสิ ดิ้นรนมันก็อยู่ไม่ได้มันก็สงบไม่ลงมันก็พลกระวนกระวายพลุ่งพล่านดังนั้นคนที่เป็นทุกข์นี่สมาธิเกิดยาก ต้องสุขพอสุขก็สงบ แต่ก็อย่างที่ว่าไอ้สุขกับสมาธินี่ มันมีลักษณะอย่างหนึ่งก็คือว่ามันดีไม่ดีมันจะเพลิน สงบนิ่งแล้วเลยเฉยพอเฉยแล้วก็ขี้เกียจเพราะฉะนั้นเข้ากันได้กับเรื่องนี้ในพุทธศาสนาก็ไม่ได้อยู่แค่นี้ไม่ให้ติดอยู่กับสุขใช่ไหม ฉะนั้นเรามีข้อปฏิบัติอื่นที่เกี่ยวข้องเยอะเป็นกระบวนการเป็นระบบการฝึกฝนพัฒนามนุษย์ไม่จะมาอยู่แค่อันเดียว นี่เรื่องสุขก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องทำความเข้าใจ อันนี้อย่างในการปฏิบัติที่เจริญ แสดงถึงการที่พัฒนาแม้แต่เครื่องมือวัดผลการปฏิบัติเนี่ย มันจะมีเรื่องสุขเยอะ นะอย่างชุดหนึ่งที่ผมพูดบ่อยๆเวลาพระพุทธเจ้าตรัส ถึงบุคคลกำลังปฏิบัติธรรมเนี่ยพอปฏิบัติธรรมมาเดินจิตถูกมันจะมีปราโมทย์ร่าเริงเบิกบานใจมีปีติอิ่มใจ นะปีติความอิ่มใจปลาบปลื้มใจและปัสสัทธิความสงบเย็นผ่อนคลายกายใจ แล้วก็สุข สุขก็ หมายถึงการที่คล่องใจโปร่งใจโล่งไม่มีอะไรมาบีบคั้นติดขัดคับข้องตรงข้ามกับทุกข์ และจิตแล้วก็สงบเป็นสมาธิพอได้สุขสุขเป็นมาตรฐาน จิตเกิดสมาธิสมาธิก็ตั้งมั่นแน่วแน่ไม่มีอะไรกวน ไม่กระวนกระวายอยู่ตัวพออยู่ตัวดีก็ ถ้าใช้เป็นก็เอาสมาธิเนี่ยไปเป็นฐานในการที่ว่าจิตเหมาะกับการใช้งานเพราะเป็นจิตที่อยู่ตัวของมันแล้ว ไม่มีอะไรกวนนะมันก็พร้อมจะใช้งานอะไรก็ได้ตามปรารถนาก็นำจิตนี้ไปใช้งานในการที่ว่า พิจารณาสิ่งต่างๆให้เกิดปัญญาเนี่ยจุดมุ่งมันจะมาเผชิญ แล้วนอกจากนั้นแล้วจิตเป็นสมาธิมันก็มีพลัง ทั้งสงบทั้งมีพลังด้วยก็ไปเอื้อในการที่จิตมันใสมาทำงานในการพิจารณาให้เกิดปัญญาได้ผลดี เป้ามันก็จะไปประสานกันสมาธิเป็นฝ่ายสมถะก็ไปเข้ากับปัญญาเป็นฝ่ายวิปัสสนา ทำให้ได้ผล แต่ว่าตอนที่ถึงสมาธิ ซึ่งเกี่ยวเรื่องสุขด้วยเนี่ยมันก็ต้องระวังเขวอย่างที่ว่า ถ้าเขวไปก็ไปมัวเพลินกับการ ฝ่ายหนึ่งก็ใช้พลังจิตที่เป็นสมาธินั้นมุ่งฤทธิปาฏิหาริย์หรือไม่งั้นก็ไป เสวยสุขก็เลยเพลินเกียจคร้านไปเลยนะ ก็เลยจมอยู่นั่นเป็นสิ่งกล่อมไปนะ พุทธศาสนาก็เลยว่าทั้งเห็นคุณค่าของสุขแต่ในเวลาเดียวกันก็ให้ไม่ประมาทระวังโทษที่เกิดจากสุขด้วยเหมือนกันนะต้องระวังทั้งคู่ก็รู้จักใช้นั่นเองอ่ะ แต่ว่าในกระบวนการปฏิบัติแล้วเราจะเห็นเยอะเลยเรื่องสุขเนี่ยอย่างที่ว่า ข้อไอ้คุณสมบัติของจิตห้าประการเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรจะปลูกฝังไว้เป็นประจำเป็นคุณสมบัติที่ดี คือว่าปราโมทย์ร่าเริงเบิกบานใจ ปีติอิ่มใจปัสสัทธิสงบเย็นผ่อนคลายกายใจสุขคล่อง โล่งโปร่งใจนะ แล้วก็สมาธิก็สงบ แน่วแน่ อยู่ตัว ไม่มีอะไรกวนได้นะ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่มีไว้เป็นประจำแล้วจะทำให้พัฒนาก้าวหน้าไปในการปฏิบัติ พระพุทธเจ้าจะตรัสบ่อยธรรมะชุดนี้นะในกระบวนการปฏิบัติก็เลยมาวัดคนปฏิบัติธรรมได้ด้วยว่าให้ปฏิบัติไปแล้วมันได้ไหมเนี่ย ถ้าปฏิบัติไปแล้วมันไม่ได้สิ่งเหล่านี้มันอาจจะเกิดความวุ่นวายจิต กลายเป็นแทนที่จะปฏิบัติแล้วจิตดีกลับเป็นจิตวุ่นหนักแสดงว่ามันผิดใช่ไหมมันเป็นเครื่องวัดในตัวเลย แต่ว่าที่พูดในวันนี้มุ่งให้เห็นว่าเรื่องความสุขเนี่ยสำคัญมากในการปฏิบัติ นะ ในแง่ของปัญญารู้จักทุกข์ทุกข์เป็นสิ่งสำหรับปัญญารู้ แต่ในแง่ปฏิบัติแล้วมันออกเรื่องสุขแหละมันจะทุกข์น้อยลงตามลำดับมันจะสุขมากขึ้น พระพุทธเจ้าตรัสไว้แห่งหนึ่งบอกถ้ามองเห็นนิพพานเป็นสุข มีทางเจริญก้าวหน้าในการปฏิบัติ ถ้าเห็นนิพพานเป็นทุกข์หมดทางว่างั้น ตรัสไว้อย่างนั้นเลยในในพระไตรปิฎกถ้ามองเห็นนิพพานว่าเป็นทุกข์ แล้วก็แสดงว่าไปไม่ได้แล้วในการปฏิบัติ ไม่สำเร็จ อ้าว เพราะนั้นเรื่องสุขนี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญบางทีชาวพุทธนี่มองข้ามไปเน้นเรื่องทุกข์นะโดยจับผิด แล้วไม่รู้จักหน้าที่ต่ออริยสัจข้อหนึ่งคือทุกข์ ต้องจำให้แม่นเลยหน้าที่ต่อทุกข์คือ ปริญญารู้เท่าทันมันนะ แล้ว ทุกข์เป็นสิ่งสำหรับปัญญารู้หน้าที่ต่อทุกข์เรามีแต่เรื่องรู้เรื่องปัญญาเท่านั้นเราไม่มีหน้าที่ไปเป็นทุกข์นะ ถ้าเราไปเป็นทุกข์เมื่อไรแสดงว่าพลาดแล้วนะ นั่นในการปฏิบัตินี่มันมีแต่ต้องหมดทุกข์ทุกข์น้อยลง แล้วก็สุขมากขึ้นจนกระทั่งว่าสุขชนิดไม่มีทุกข์เหลือเลยก็เป็นบรมสุขเพราะว่ามันไม่มีทุกข์เหลือนั่นเอง เพราะฉะนั้นท่านจะใช้คำว่าหมดทุกข์หรือไม่มีทุกข์ก็เป็นอันว่าแสดงว่าเป็นภาวะที่สมบูรณ์เพราะว่าสุขโดยทั่วไปเนี่ยมันยังมีทุกข์เหลืออยู่ลึกลงไปก็คือมีทุกข์มีทุกข์แฝง พอมันทุกข์หมดจริงๆก็เป็นอันว่า ไม่ต้องพูดถึงคำว่าสุข นะ อันนี้พระพุทธเจ้าจะตรัสเรื่องสุขไว้เนี่ยมีเยอะแยะหมดนะจึงในหมวดสองเนี่ย นะ สำหรับคฤหัสถ์ก็เพียงแต่เพียงว่าเป็นสุขของคนที่ควรจะมุ่งหมาย ควรจะทำให้มีให้เป็นขึ้นพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้นะสุขคฤหัสถ์สี่ไปดูในพระไตรปิฎกจะตรัสไว้ด้วยว่าควรจะเข้าถึง อยู่เสมอที่ว่าหนึ่งสุขจากความมีทรัพย์อัตถิสุข สองสุขจากการใช้จ่ายทรัพย์โภคสุข สาม อนันตสุขสุขจากการไม่เป็นหนี้ นั่นก็สี่อนวัชสุขสุขจาก ความประพฤติที่ไม่มีโทษ ทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมทีนี้มาแปลกันว่าสุขจะเกิดจากการงานไม่มีโทษเลยแปลความหมายกันเป็นการทำงานที่ไม่ผิดกฎหมายเลย ไปดูพระไตรปิฎกก็ชัดเลย อนวัชสุขสุข เกิดจากการกระทำที่ไม่มีโทษคือยังไงคือมีกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่เป็นสุจริต พระไตรปิฎกอธิบายไว้ชัดไม่ใช่หมายถึงว่าไปประกอบการงานอาชีพนะ
ในหลักสูตรก็บอกประกอบการงาน
ก็นั่นแหละมันยุ่งตอนที่ว่าสมากัมมันตะทำการงานชอบใช่ไหมก็เข้าใจเป็นตัวเองประกอบอาชีพการงานสิ คือคำว่าการงานสมัยก่อนหมายถึงการกระทำการกระทำทางกายนี่ สัมมากัมมันตะทำการงานชอบหมายถึงอะไรเว้นจากปาณาติบาตเว้นจากอทินนาทานเว้นจากกาเมสุมิจฉาจาร ถูกไหม
ครับ
อ้าวแล้วทำไมนี่การงานเลย <laughs> การงานอะไรล่ะการกระทำที่ถูกต้อง มันเป็นสำนวนโบราณเราไปหลงเองเราไปนึกว่าคำว่าการงานของท่านหมายถึงไปประกอบอาชีพ การงานหมายถึงการกระทำนะ เนี่ยสุขเกิดจากการงานไม่มีโทษเนี่ยหมายถึงกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่สุจริต ใครติเตียนไม่ได้ทั้งกายวาจาใจ อันนี้เป็นสุขสำหรับคฤหัสถ์แต่มันยังมีอีก อย่างในหมวดสองพระพุทธเจ้าตรัสสุขไว้ตั้งกี่คู่เยอะแยะหมดเช่นว่า คิหิสุขปัพพชิตสุขสุขของคฤหัสถ์สุขของบรรพชิตนะ แล้วก็มี กามสุขสุขทางกามพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ปฏิเสธนะกามสุขว่าสุขกามไม่มี มีตรัสว่ากามสุขแต่ว่ามันมีปัญหาที่มันยังมีทุกข์มีโทษ กามสุข มีเป็นสุขสุขจากกามมีข้อดีของกามเนี่ยนะท่านเรียกว่ากรรม อัสสาทะของกามส่วนดีของกามเป็นยังไง แต่ว่า มันมีส่วนเสียเออเพราะฉะนั้นส่วนเสียมันอาจจะ ทำให้เกิดโทษมากมายก็ต้องแก้ไขป้องกันถ้าคนจะเสพกามมีสุขจากกามก็ต้องระวังโทษจากมันด้วย อย่าไปลุ่มหลงโมเมาแล้วพยายามไม่ประมาท แต่ว่ามันยังมีสุขอื่นที่พัฒนาได้กว่านี้ นั้นมีกามสุขแล้วมีเนคขมสุขนะก็คู่กันเนคขมสุขสุขจากการออกจากกาม ไม่ต้องอาศัยกาม แล้วมีอะไรอีก มี อุปธิสุขนะสุขของ คนมีกิเลสนะเป็นสุขโลกิยะ แล้วก็ นิรูปธิสุขสุขไม่มีอุปธิ สุขแบบโลกุตระเป็นโลกุตระสุขนะ สาสวสุขสุขที่ยังมีอาสวะ อนาสวสุขสุขที่ไม่มีอาสวะนะสุขที่มีอาสวะก็ ยังทำให้วนเวียนอยู่สังสารวัฏ ถ้าเป็น อนาสวสุขสุขที่ทำให้ไม่มาวนเวียนในสังสารวัฏนะ แล้วก็ยังมีอะไรอีกอริยสุข สุขของพระอริยะอนาริยสุขสุขของอนารยชน <laughs> ว่างั้นนะ แล้วมีอะไรอีกมีสามิสสุขสุขที่อาศัยอามิตร ต้องอาศัยเหยื่อล่อต้องอาศัยวัตถุเสพ แล้วก็นิรามิสุขสุขที่ไม่ต้องอาศัยอามิตรนะไม่ต้องขึ้นต่ออามิตรไม่ต้องมีวัตถุเสพก็มีสุขได้นะ มีอะไรอีก มี กายิกสุขสุขทางกายเจตสิกสุขสุขทางกายทางใจนะ เยอะแยะหมดพระพุทธเจ้าตรัสไว้สาตสุขสุขที่มีความอร่อย แล้วก็อุเบกขาสุขสุขแบบอุเบกขาอุเบกขาก็เป็นสุขนะ อุเบกขาอุเบกขาอย่างใน จตุตถฌานนี่ เป็นอุเบกขาที่มาประสานระหว่าง ภาวะจิตที่ มีดุลยภาพ กับ เวทนาที่เป็นอุเบกขาด้วย มาประสานกัน อุเบกขาเวทนาปกติสำหรับมนุษย์ปุถุชนมันจะมากับโมหะ คือมันเพลินๆนะที่เคยเล่าให้ฟังอธิบายคนที่เป็นมนุษย์ปุถุชนเนี่ย มันเฉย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 มันก็สบาย ถ้าบอกมันมากับโมหะ แต่ทีนี้ถ้าเป็นพระอรหันต์นี่อุเบกขาของท่าน มากับปัญญาตรงข้ามเลย นะแล้วอุเบกขา เวทนาก็จะมากับอุเบกขาฝ่ายสังขาร ที่เป็นภาวะจิตที่ได้ดุลยภาพเกิดจากปัญญารู้ความจริง เป็นจิตที่ลงตัวเลยนะมีดุลยภาพนะ เป็นกลาง อันเนี้ย นี่เพียงยกตัวอย่างไว้เห็นว่าพระพุทธเจ้าตรัสเรื่องสุขไว้เยอะแยะนะ เพราะนั้นคำว่าสุขนี่มากมาย บางทีชาวพุทธเองไปปฏิบัติก็บางทีไปรังเกียจสุขเลยก็มี บางคนไปเป็นอย่างนั้น เข้าใจไปว่าพระพุทธเจ้าสอนเรื่องทุกข์ให้เห็นทุกข์อะไรต่างๆอะไรไปมองในแง่ หาทางทำให้ตัวทุกข์จะได้เห็นทุกข์ เพราะนั้น อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่จะต้องทำความเข้าใจจะเทียบกับลัทธินิครนในพระสูตรหนึ่งชื่อเทวทหสูตรเคยเล่าให้ฟังแหละ ในพระไตรปิฎกเล่มสิบสี่เป็นสูตรแรกเลย พุทธเจ้าตรัสถึงเรื่องลัทธินิครน อ้อก่อนนี้ที่อื่นก็มีเล่าอันนั้นสั้นดีเล่าให้ฟังซะก่อน พุทธเจ้าเคยตรัสบอกว่า มีลัทธิ บางพวกเขาถือว่าสุขจะบรรลุถึงได้ด้วยทุกข์ คือลัทธินิครน พุทธศาสนาไม่ได้ถืออย่างนั้น ลัทธินิครนก็ถือว่าคนเราจะบรรลุสุขได้ด้วยทุกข์ เพราะฉะนั้นเขาจึงบำเพ็ญตบะลัทธินิครนเนี่ยบำเพ็ญตบะนะ แกจะ ทำทรมานร่างกายอย่างที่ผมเคยเล่านะแม้แต่จะโกนผมนี่เขาจะถอนทีละเส้นเลยนะเอาแหนบถอนทีละเส้นเจ็บไหมฮะ ถอนผมทีละเส้นเนี่ยนะจนหมดหัวแหละนะ เออแล้วก็มีการทรมานร่างกายในวิธีต่างๆเยอะแยะนะ ทีนี้ เขาบอกว่าคนเราจะบรรลุสุขได้ ต้องด้วยทุกข์เพราะนั้นเขาจึงทรมานร่างกายเพื่อจะได้บรรลุสุขที่แท้จริง นี้ในพุทธศาสนาไม่พุทธไม่ถือว่ามนุษย์จะบรรลุสุขได้ด้วยทุกข์ ทุกขาปฏิปทาทันธาภิญญาทุกขาปฏิปทาขิปปาภิญญาสุขาปฏิปทา ทันธาภิญญาสุขาปฏิปทาขิปปาภิญญามีตั้งเยอะหมายความมนุษย์มีความแตกต่างกันแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันในเชิงข้อปฏิบัติบางคนปฏิบัติยากรู้ช้าบางคนปฏิบัติยากรู้เร็วบางคนปฏิบัติสุขง่าย รู้ช้าบางคนปฏิบัติเป็นสุข แล้วก็รู้ไวก็มีแต่นี่เป็นเพียงแยกประเภทบุคคลแต่เอาหลักการ ในแง่หลักการก็พุทธศาสนาไม่ถือว่าสุขจะต้องบรรลุได้ด้วยทุกข์ สุขก็บรรลุได้ในการทำเหตุแห่งความสุขสิ <laughs> ว่างั้นนะเหตุปัจจัยที่ทำให้เป็นสุขซึ่งเหตุปัจจัยเนี่ยมันก็มีหลายอย่าง นะ ซึ่งมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นอย่างหนึ่งอย่างเดียว เอาทีนี้มาสู่เทวทหสูตรอันนี้จะขยายความเรื่องสุขไม่จำเป็นต้องบรรลุได้ทุกข์เนี่ยชัดยิ่งขึ้นพระเจ้าก็ตรัสบอกว่านี่นะ พวกมันมีลัทธิอยู่พวกหนึ่งเขาถือว่าคนเราจะได้สุขได้ทุกข์ยังไงหรือไม่สุขไม่ทุกข์ก็ตามเนี่ยเป็นเพราะกรรมที่ทำไว้ในชาติก่อน เป็นปุพเพกตะเหตุวาท พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าพวกนิครนเนี่ยเขามีความเห็นอย่างนี้ อันนี้ ในเมื่อถือว่า สุขทุกข์จะได้ ยังไงมันขึ้นต่อกรรมที่ทำไว้ในชาติปางก่อน พวกนิครนก็เลยจะต้องทำให้กรรมในชาติปางก่อนหรือกรรมเก่าเนี่ยหมดสิ้นไปเสีย ทำไงจะทำให้กรรมเก่าหมดสิ้นไปก็ทำได้ในการบำเพ็ญตบะ ดังนั้นพวก นิครน ซึ่งปัจจุบันเรียกว่าศาสนาเชนเนี่ยก็จะบำเพ็ญตบะ ด้วยการบำเพ็ญตบะนั้นก็จะทำให้กรรมเก่าเนี่ยสิ้นไปนะ แล้วก็ไม่ทำกรรมใหม่นะทำกรรมเก่าให้สิ้นไปทำไม่ทำกรรมใหม่ เมื่อไม่ทำให้ทำเมื่อบำเพ็ญตบะทำกรรมเก่าให้สิ้นไปแล้วเนี่ยเมื่อกรรมเก่ามันสิ้นไปแล้วเราก็ไม่ถูกบังคับเข้าใจไหมฮะ เพราะว่าไอ้ที่เราจะเป็นยังไงไงเนี่ยเป็นเพราะกรรมเก่ามันบังคับตัวเราอยู่ พอบำเพ็ญตบะแล้วทำให้หมดกรรมเก่าไอ้กรรมเก่าหมดไป กรรมใหม่ก็ไม่ทำก็ไม่มีอะไรมาบังคับ เมื่อเราไม่ถูกบังคับนะ กรรมสิ้นไป ทุกข์ก็สิ้นไปด้วย ทุกข์สิ้นเวทนาก็สิ้นไปทุกข์ก็หมด นะทุกข์ก็ไปอนุหมดนะนี่คือลัทธินิครนนะ มองในทัศนะพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าถือว่า ลัทธินิครนนี้เอาทุกข์มาทับถมตนโดยไม่มีเหตุผล <laughs> นะ นะ ก็ตัวเองอยู่ๆนะแล้วก็ไปเอาทุกข์มาทับถมมาเป็นตบะนะ เป็นทุกข์ที่ว่าตัวเองไม่ได้มี ถ้าตัวเองมีทุกข์อยู่แล้วก็มีอยู่แล้วแถมไปเอาทุกข์มาเพิ่มให้ตัวเองไปเป็นตบะทรมานร่างกาย อันนี้พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสหลัก หลักเรื่องความสุขในพุทธศาสนาหรือเป็นข้อปฏิบัติต่อสุขและทุกข์นี่สรุปได้เป็นสี่ข้อด้วยกัน หนึ่ง ไม่เอาทุกข์ทับถมตนที่ ไม่มีทุกข์ นะหนึ่งแล้วนะหนึ่งไม่เอาทุกข์ทับถมตนที่ไม่ได้เป็นทุกข์ สองไม่ละทิ้งสุขที่ชอบธรรม ท่านใช้คำว่าธรรมิกัง สุขังณปริจจชติ ไม่ละทิ้งสุขที่ชอบธรรม สาม ถึงแม้ในสุขที่ชอบธรรมนั้นก็ไม่สยบไม่ลุ่มหลงมัวเมานี่นี่เอาแล้วนะ สุขที่ชอบธรรมนั้นเราไม่ละทิ้ง แต่ก็ไม่สยบไม่หลงมัวเมาในสุข แม้แต่ที่เป็นธรรมนั้นนะ แล้วก็สี่ เมื่อรู้เข้าใจอยู่ว่าเหตุของทุกข์ยังไม่หมดไปก็เพียรพยายามปฏิบัติเพื่อให้ทุกข์หมดสิ้น อันนี้ จะเห็นเป็นลำดับเลยนะฮะ เอาขอทวนอีกทีหนึ่ง หนึ่ง ไม่เอาทุกข์ทับถมตนที่ไม่มีทุกข์ สอง ไม่ละทิ้งสุขที่ชอบธรรม สามแม้ในสุขที่ชอบธรรมนั้นก็ ไม่สยบ ลุ่มหลงโมเมา สี่ เมื่อรู้เข้าใจอยู่ว่าเหตุของทุกข์ยังไม่หมดไปก็ รู้จักปฏิบัติเพื่อให้ทุกข์หมดสิ้นไปเสีย สี่ขั้น ของนิครนนี่เอาทุกข์ทับถมตนที่ไม่มีทุกข์ ก็เลยละทุกข์ละทิ้งสุขที่ชอบธรรมที่ควรจะมี แต่ว่าทีนี้คนที่ได้สุขชอบธรรมแล้วก็มักสยบลุ่มหลงซะอีกใช่ไหม ก็ติด แล้วก็ไม่กล้าไปอีกขั้นหนึ่งก็คือว่าเหตุของทุกข์ยังไม่หมดไปนี่ ไอ้คนที่มีสุขสุขทั่วไปเนี่ยยังไม่หมดเหตุแห่งทุกข์ใช่ไหม เมื่อยังไม่หมดเหตุแห่งทุกข์นี่ มันก็ทิ้งศักยภาพเชื้อของการที่จะเป็นทุกข์ได้อยู่ เพราะนั้นพุทธศาสนาก็ปฏิบัติให้หมด ทุกข์ก็คือให้มันสิ้นเหตุของทุกข์ไปซะเลย อันนี้ก็จึงต้องถึงขั้นที่ปฏิบัติตามหลักศีลสมาธิปัญญาไตรสิกขาจนกระทั่งถึงกระบวนการภายในที่ว่าเป็นสมถวิปัสสนาให้ปัญญารู้ความจริงของสัจธรรมจนกระทั่งว่าทุกข์มันเป็นภาวะอยู่ในธรรมชาติตามธรรมดาของสังขารมันก็เป็นทุกข์ตามธรรมชาติไม่เข้ามาเป็นทุกข์ในตัวเรา จิตก็เป็นอิสระไปได้นะ นี่ก็กำจัดถึงเหตุปัจจัยแห่งทุกข์เลย ก็เป็นอนุสี่ขั้น นี่ข้อปฏิบัติต่อทุกข์ในพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นะเป็นหลักที่สำคัญดีเราจะได้ มองถูกต้องเมื่องั้นแล้วการปฏิบัติต่อทุกข์ต่อสุขนี่อาจจะพลาดได้ นะหลักใหญ่ที่ว่าไปต้นๆก็คือว่าทุกขังปริญญายังทุกขาอริยสัจเป็นสิ่งสำหรับปัญญารู้นะอย่าไปเป็นทุกข์นะนะ แล้วก็มาหลักนี้อีกหลักนี้สี่ข้อเนี่ย เอาไว้ได้และช่วยได้เยอะเลย ทีนี้เป็นอันว่าพวกนิครนก็เป็นพวกที่เอาทุกข์มาทับถมตน ก็เลยพลอยละทิ้งสุขที่ชอบทำทีนี้คนที่ไม่ละทิ้งสุข บางทีก็ไม่เอา เอาทั้งสุขที่ไม่ชอบทำก็เอาอันนั้นก็พลาดแล้วใช่ไหมนี่ท่านให้เอาแต่สุขที่ชอบทำแล้วก็สุขที่ชอบทำคนนี่ แม้ได้สุขที่ไม่ชอบทำก็หลง ยิ่งมาสุขชอบทำก็หลงอีกแหละหลงหมกมุ่นมัวเมาก็ไปไม่รอดและเชื้อแห่งทุกข์เหตุแห่งทุกข์ที่มีอยู่ก็ไม่แก้ไข เพราะนั้นจะต้องก้าวไปให้ครบ นี้พอมาในการปฏิบัติพระพุทธเจ้าก็สอนวิธีปฏิบัติต่อทุกข์ให้ถูกต้อง ซึ่งเป็นท่าทีต่อทุกข์อย่างถูกต้องซึ่งไม่จำเป็นจะต้องไปทำให้ตัวเองทุกข์ด้วยซ้ำนะหนึ่งการปฏิบัติที่บอกว่าจะจำกำจำกำจัดเหตุแห่งทุกข์ให้หมดสิ้นไปเลยเนี่ย การปฏิบัติแม้ในข้อสุดท้ายข้อสี่ที่สูงสุดเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นทุกข์ หนึ่งแล้วนะหนึ่งไม่จำเป็นสองเป็นทุกข์ มีวิธีปฏิบัติ แต่สองในบางกรณีพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่ามันก็มีอยู่ที่ว่าเราอาจจะต้อง ฝึกตนพัฒนาตน แล้วจะต้องยอมทุกข์บ้าง ในกรณีอย่างนี้ก็คือเพื่อฝึกตน เพราะว่าถ้าไม่ยอม ก็คนเรามันจะเอาอย่างใจตนนี่มันนึกแต่ในแง่ตัณหาใช่ไหมจะสนอง ตัณหาของตัวเองนี่ อันนี้พอไปฝืนตัณหาเข้ามันกลายเป็นทุกข์โดยที่จริงนั้นถ้าคนที่ฝึกแล้วจะไม่ทุกข์ใช่ไหม แต่ว่าคนที่ยังไม่ได้ฝึกนี่ มันมองเห็นเป็นทุกข์ฉะนั้นในกรณีนี้ก็ต้องฝึกยอมทุกข์บ้าง นั้นการที่ปฏิบัติในระหว่างนั้นการที่ว่า อาจจะต้องมีการทุกข์บ้างนี่ก็มีได้ นะ พระพุทธเจ้าก็เปรียบเทียบบอกในกรณีอย่างนี้ก็เหมือนกับเราจะดัดลูกศรให้ตรง การที่จะดัดลูกศรให้ตรงนะคือหมายความพัฒนาชีวิตฝึกตนให้ดี ให้เป็นชีวิตที่ดีงามสมบูรณ์เป็นชีวิตที่ได้ฝึกฝนพัฒนาดีแล้วเนี่ย บางทีมันก็ต้องมีการดัดกันบ้างว่างั้นนะ เหมือนกับลูกศรที่จะดัดให้ตรง คนโบราณเขาจะดัดลูกศรนี่เขาใช้ไฟหล่นใช่ไหม เขาเรียกว่า ข่า ผมก็ไม่รู้จักไม่เคยเห็นนะนะคือเอาลูกศรมาวางบนข่า ก็คงจะเป็นที่สำหรับตั้งวางลูกศรแล้วก็เอาไฟลนแล้วก็ดัด บอกว่าเนี่ย เขาจะดัดลูกศรให้ตรง เขาต้องใช้ไฟลน ก็เหมือนกับผู้ที่จะปฏิบัติเพื่อกำจัดเหตุแห่งทุกข์ให้สิ้น ก็อาจจะต้องมีการที่ มองในแง่ของตัวเองที่เคยมากับการเห็นสิ่งเหล่านี้เป็นสุขหรือตามใจตัวเองแบบนี้นะเมื่อมาปฏิบัติอย่างนี้ก็รู้สึกว่ามันเป็นทุกข์ไป ก็ทำด้วยเจตนาเพื่อฝึกตนเอง นะมันก็อาจจะต้องลำบากหรือทุกข์บ้าง ในกรณีนี้ก็ถือเป็นเรื่องฝึกไป นะแต่ไม่ใช่เป็นเรื่องของการเอาทุกข์มาทับถมตนนะ แต่เป็นเรื่องของกระบวนการฝึกซึ่งมันอยู่ในเรื่องของตัวเองที่ว่าเมื่อเจอสภาพอย่างนี้มันจะเอาแต่ใจของตัวเองตามสบายในความเคยชินตามอำนาจตัณหาหรือกระแสกิเลสก็เลยมองเห็นการปฏิบัติอย่างนี้เป็นทุกข์ ซึ่งถ้าฝึกตัวเองดีแล้วก็จะไม่รู้สึกอะไร ดังนั้นก็จะต้องมีการฝึกกันบ้าง ถ้ามองความยากลำบากหรือทุกข์นี้เป็นเรื่องของการฝึกฝนตัวเอง มันก็เป็นขั้นหนึ่งในกระบวนการปฏิบัติให้ผ่านไปเพื่อจะกำจัดเหตุแห่งทุกข์ให้หมดสิ้นไป นี่ให้หลักการทั่วไปก่อน นี่พรุ่งนี้ถ้ามีเวลาก็จะต่อไปถึงสุขในระดับต่างๆนะ ว่าคนเรานี่สามารถพัฒนาชีวิตให้มีความสุข ในลักษณะต่างๆประเภทต่างๆได้ อย่างไรบ้าง ซึ่งที่จริงก็พูดไปเยอะแล้วนะฮะ แต่คล้ายๆว่า เอามาพูดเฉพาะในเรื่องสุขกันอีกทีหนึ่งนะ คล้ายๆประมวลจากที่พูดไปแล้ว เพราะพูดไปแล้วกระจายอยู่โน่นอยู่นี่ ก็วันนี้ก็ มีอะไรไหมฮะเฉพาะสำหรับวันนี้โดยตรงที่เป็นเรื่องคำถามข้อสงสัย ถ้าไม่มีก็จะผ่านไปก่อน